สบายดีและสวัสดี เอฟ ซี บ่าวลาวเซโนเนาะมื้อนี้กะเฮากะเฮ็ดเบ็ดเกือบสิแล้วเนาะยังอีก สองสาม อันเนาะมื้อนี้เฮาสิลองทดลองไปใส่อ่าเบ็ดปลาช่อนเบิ่งเนาะปลาข่อเนาะ <laughs> ลองเบิ่งว่าสิมีตัวหรือเปล่าเนาะเฮาสิใส่อยู่อันน่ะหนองหนองของเฮาเลยหนองแบบปลาธรรมชาติเนาะบ่แม่นปลาปล่อยปลาเลี้ยงทดลองเบิ่งเลยเนาะมื้อแลงว่าสิเป็นจั่งใดตอนนี้เบ็ดก็ใกล้สิแล้วแล้วนี่เฮาก็ลองมาเลาะเบิ่งกันเข้านาเลยเนาะตอนนี้ก็เนี่ยธรรมชาติเนาะได้ขาอันขาตั้งกล้องมามาใหม่เนาะน้องเพิ่นเอาให้เนาะตัวเก่าของของน้องเนาะเพิ่นบ่ได้ใช้ยันอันกันตกน้องเพิ่นว่ามีกล้องเออมีขาตั้งกล้องใหม่มาลองเบิ่งเลยก็สิไคๆแน่เนาะมันสิไกลแน่ถ่ายไกลหลายก็ <laughs> สิอายเนาะอายเนาะไกลหลายก็อายหน้าตาตัวเองเนาะไปมาลองเบิ่งเบ็ดเฮาว่าใกล้สิแล้วล่ะเบ็ดเฮานี่เลยเนาะเบ็ดกบเฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วยังอีกอีก สองสาม อันเนาะเดี๋ยวสิมัดให้เบิ่งเนาะตัวนี้นี่ได้สามสิบเก้าหลังเนาะตัวนี้เบ็ดปลาเฮาก็ได้ยี่สิบห้าหลังเนาะยี่สิบห้าอันเนาะเฮาใช้เป็นเบ็ดเบอร์เบอร์สิบสี่เนาะนี่เลยเสือกเฮาก็ใส่เสือกตัวนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวแมลงมาทดสอบบ้างเนาะเบ็ดกบเฮาเสียไว้ก่อนเนาะยังไม่ได้ใส่เนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะใส่เบ็ดกบเนาะมื้อนี้เราลองทดสอบเบ็ดปลาเฮาเนาะยี่สิบห้าหลังนี้เนาะเฮาสิใส่เหยื่ออ่าเหยื่อปลาหมึกแห้งเนาะที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นฝากมา <laughs> พอดีได้โอกาสเอาไปใส่เนาะมาลองเฮาสิมัดเบิ่งเลยนี่เนาะวิธีการมัดเฮาจับไปนี่เนาะนี่เลยปึ๊บทดสอบเนาะแมลงว่าสิมีตัวหรือเปล่าเนาะเฮาสิมีมีเหือล่องนะมีเหือพายไปใส่เลยพายเหือใส่เลยเพื่อความแน่นเนาะเฮาได้กัดเนี่ยจังนั้นพายเหือใส่ใส่เบ็ดเลยแมลงเหือที่น้องเพิ่นนั้น <laughs> ซื้อมาตอนนั้นเนาะสิได้ใช้งานแล้วบัดนี้เนี่ยส่วนตะขอเฮาก็เอาสายไฟเก่าเนาะมามามามัดเพื่อบ่ให้อันเบ็ดเฮามันเข้าเมี่ยงเนาะเฮาเป็นตะขอทองเนาะ <laughs> เว้าคนเดียวจักสิว่าเนาะ <laughs> คันมีคนเว้านำก็สิใครแน่นี่เว้าคนเดียวจักสิว่าแต่เว้ากับกล้องเนาะ <laughs> หัวตัวเองนะเว้ากับกล้องนี่ นี่เนาะเรียบร้อยเบ็ดเอา ประมาณนี้เลย ก็ไปเริ่ม เนี่ยเรียบร้อยเนาะเบ็ดกบเขา ไปไปรุ่นเมืองเนาะสิมีตัวหรือบ่ นี่เนาะบานนี้เฮาฮอดเวลาเฮาออกหาอยู่หากินเนาะบานนี้เนาะ <laughs> นี่เลยเบ็ดเฮากะ เออไม่พายลืมไม่พายเนาะเดี๋ยวไปเอาไม้พาย นี่เหยื่อเฮามีอย่างแน่นอน มีปลาหมึกแล้วก็มีเศษอ่าเศษเนื้อเนาะ ลองเบิ่งว่ามันสิกิน ปลาปลามันสิกินเอ่อปลาปลาหมึกหรือว่าเศษเนื้อเนาะ เฮาสิทดลองมันก่อนเนาะว่าสิเป็นอะไร ว่าสิมีเอ่อกินหรือบ่ <laughs> ไปไปไปสร้างเรือเลยลงเรือเลย โอ้ลืมไม่พายหนูเอ้ยลืมไปเอา สร้างเรือแล้วก็ได้ เบิ่งเด้อสร้างเรือเลย เรือเฮากระจมเนาะมันน้ำซึม วิธีการสร้างเรือก็แบบนี้เลย <laughs> ง่ายๆเลย ร้อย เอามีลูกปลานะมั้งอ๋อปลาปลาปลาโน้ โอ้โหปลา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง โอ้เอาละเอาละ โอ้ปลานิลเนาะลูกปลานิลเข้ามา เนี่ยยังลูกปลาจังวะ <laughs> นี่นี่หมานก่อนเลยนี่หมานแล้วนี่ หมานแล้วหมานแล้วนี่ดิ หมานปลาซิวแล้วนี่ นี่เนาะ เฮาสิลองมื้อนี้เฮาสิลองทดลองเบิ่งบ่อนี้ก่อนเนาะ บ่อเฮามีสามบ่อเนาะ ทดลองเบิ่งบ่อกลางก่อนว่าสิมีปลาหรือบ่ถ้าบ่มีเฮาสิลงไปบ่อบ่อหลุมเนาะ โอเคเลยไป สีพายเฮือสวงเนาะนี่ คิดฮอดตอนสมัยยังน้อยเนาะ เคยไปพายเรือเล่นกับหมู่อยู่อยู่น้ำเนาะ นี่อ่ะ มาเลยประเดิมหลังแรกเนาะ มันมาเด้อมันเด้อ หลังแรกเดี๋ยวเราใส่เป็นเนื้อปลาหมึกก่อนเนาะปลาหมึกแห้งเนาะ นี่เลย ใส่อยู่แคมปลาเลย เนี่ย นี่เนาะ ใส่เป็นเนื้อปลาหมึกแห้งเนาะ นี่เลย ยำจับไปก่อน หาพื้นที่ก่อน โอ้ เนาะ ที่การหาอยู่หากินแบบอ่า ชนบทเฮากันแบบนี้เนาะ นี่เนาะปักไปนี่เลย เอาหลังที่แรกหลังได้แล้ว คืออยู่บ่เนาะ <laughs> มาบัด มีตรงมีตัวให้เฮาอยู่บ่เนาะ หลังที่สองเอาเป็นเศษเนื้อเนาะหลังที่สองเนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวมาแรงมาลุ้นกัน เอี่ยนก็น่าจะมีได้เอี่ยนเนี่ย เนี่ย เราต้องนั่งแบบนี้เนาะ ใส่ไปตามแคม เขาว่าเฮือเฮาท้ายใหญ่นี่คือสิคักเฮาสินั่งหันได้เนาะเฮาสิแบบอยู่หัวเฮือเลยก็ใส่ใส่ไปเลยเนาะ อันนี้เสียเสียเสียเนาะเสียเปรียบเลยนะ ยังบ่สิ้นกับเฮือเนาะ <laughs> เอาเอา ค่อยว่ากันได้เด้อสิ้นกันวิธีการหาอยู่หากินเนาะ ชนบทลาวเฮาก็สิแบบนี้แหละบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ แบบนี้เลย เอา หลังที่สองก็เอาเป็นแบบคันนาเนาะ แบบซอยจุเลย <laughs> ที่เฮากินอ่าซอยจุเหลือเมื่อวานนี้เนาะ เรามาทดลองเลยเนาะว่าสิเป็นอะไร เนี่ย โอ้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  เอาเหือไปเพราะว่าอย่างเนาะ บ่อที่มันหกๆที่เฮาย่างบ่ได้ฮะเฮาสิเอาเหือเข้าไปใส่ได้สบายเลย ถ้าเกิดว่าเหือล่มนี่โทรศัพท์นี่พังเลยเนาะ <laughs> กันน้ำอยู่บ่โทรศัพท์เฮาเนาะ ปักคักๆก่อนเพราะว่ามันเป็นอัน ดินอันนี้ยันหมูอยู่นี่ โอเค ไปหลังต่อไป เออเริ่มชินกับเหือแล้วบัดนี้เอา โซนเส้นเออโซนเส้นขึ้นมานะ โซนขึ้นมาเลย มาเรือเนี่ย ยานบ่โซนเนี่ยคืออุ้มมันขึ้นมามึงเนาะ ใส่รอบบ่อเลยเนาะ เบิ่งบรรยากาศรอบบ่อเนาะ เป็นอะไรเนาะ คักอยู่อะ ทำเลดีอยู่บ่ โอเคเลย เอียนน่าจะมีเลยนี่เอียน โอ้ผักเกษตร สบายเลยมีเหือบาดนี้เก็บเอาผักเกษตรมาได้ เนี่ย เอาไปกินกับ เจียวปูเจียวปลาเนาะนี่ เพื่อเขาได้ปลาเจียวปลามื้ออื่นเนาะนี่ <laughs> หมอไปก่อนแล้วบ่ได้ได้ช่วยได้เห็นบ่ โอ้วิถีธรรมชาติเขาเนาะสบายเลย ผักเกษตรที่เพื่อนเอาไปกินกับหยังก็น้องน้อย
กินกับตำบักหุ่ง
อ่าตำมะฮุ่งหรือว่าอันหยังก็ต้มต้มส้มเนาะ
อืม
แปะซะเนาะ
แกงส้ม
นี่เลยเดี๋ยวมื้ออื่นเขาจะเก็บอีกเก็บให้เบิ่งก่อนเนาะซ้ำนี้ อุ๊บอู้
อืม
มีเอี่ยนบ่เนาะ ตัวใหญ่ๆนะ อุ๊บโอ้มาได้แล้ว เบิ่งสมุนเฮากันหลักตามหลังเลยดูคุณ ทหารเฮานี่หลักเลาะหามันกบ เฮาสลับเนาะเหยื่อ สลับกัน มันมีสามชนิดเนาะเหยื่อเฮา เนี่ยเรียบร้อย มีรุ่นบ่แมลงไป เอามองนั้นเนาะ มองนี่บอก
นี่ก็ได้
นี่ก็ได้ ทำเลปลาคอมันเข้ามาตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวอันน่ะยามเกี่ยวข้าวแล้วเฮาสิไปใส่อยู่อันน่ะห้วยท่าฮาวเนาะ บ้านเฮาสิมีห้วยเดียวนี่ปะ ที่สิมีปลากดเนาะปลากดเหลือง โอ้โอ้ เนี่ยเรียบร้อย เออคือสิบ่ล่มเนาะ จับกล้องเองหมดแล้วไปคุณเลย สีพายเก่าได้นี่สีพายเก่าได้นี่ อืม สาม สี่ ไวขนาดเลย เลย หามองทำเลดีๆเนาะ มองนี่ทำเลดีได้นี่มอง ปลาคอมันบอนตลอดว้าบัวตลอดเลย เลย เอามือแข็งดีกว่า ประมาณนี้เลย โซนมานิดนึงโซน เดี๋ยวเดี๋ยวรูมันเข้ามา มานี่โซน เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันกัดได้ครับอันนั้น มานี่ เอานี่ มาขึ้นมา อันนี้นะ โบโบมานี่ ถ้าเราขึ้นมาเนี่ยเขาสิลักกินเนื้อเขาก่อนละมานี่ ก่อนที่ปลาคอสกินนะเจ้าอันโซนสกินก่อน ไป เรียบร้อยกันเอ้ามันยังตก โอ้เด็กกัน ไปหลังตอนหน้าเลย นี่เลยเนาะตอนนี้เขาก็ วางเบ็ดเป็นทีมห้อยเนาะ เดี๋ยวเขาสิเข้าฝั่งแล้วบาทเนี่ย นี่เลยบรรยากาศ น้องเขาก็ เป็นตาย้านโทรศัพท์ตกน้ำได้เนาะ <laughs> นี่ ทำเลดีได้นี่ ที่เราใส่มาเนี่ย นี่เลยเนาะ พายเรือมือเดียวเนาะ บรรยากาศหนองน้ำเขาก็ประมาณนี้เลย โทรศัพท์ตกน้ำมานี่อุกเลย <laughs> เบิ่งสมบอกสมวิวกันเนาะ เสียวขนาดเลย โทรศัพท์ตกน้ำเสียวขนาดเลย ไม้กันอ่านี่ฮักนี่พอแห้งเนาะ บุคุ้มค่าเลยทำไมนี่ฮัก รอรุ่นตอนแรกนะว่าสิมีปลาหรือบ่ ถ้าบ่มีเฮาสิเปลี่ยนเหยื่อใหม่เนาะ มือใหม่ เขาฟังกันเถอะ มุมสูงเนาะ โทรศัพท์หลุดพอแห้ง จอดเรือก่อนเฮากัน มาลุ้นกันเนาะตอนแรกว่า สิมานอยู่บ่เนาะ พอได้อยู่ได้กินอยู่บ่ นี่เนาะมาเลยตอนนี้ก็ มายามเบ็ดได้บาทนี่มามามา โอ้ปลาซิวขึ้นมาอย่างไรใช่นะ เบ็ดหลังแรกเขาก็ บ่มีวีเวลเลยเนาะโอ้ลืมเอาพามา หลอนบ่เป็นหลังนะ ไปโซนโซน เหยื่อเขานะโอ้เหยื่อเขา สิหลอมกันเนาะหมานอยู่บ่ปลาซ่อนเนี่ย หลังนี้ได้ใส่บ่วะ บ่ได้ใส่เนาะพี่ ยังคือเก่าเนาะเหยื่อเนาะ โอ้โอ้นี่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ปลายังวะ นี่โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ปลาปักไงปลาปักไงนี่ นี่เลย เรียบร้อยเนาะปลาปักไง นี่เนาะ ตัวใหญ่นึงเนาะ ใส่เหือไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บปลาก่อนเก็บปลาก่อนแป๊บนึงเด้อ ยามต่อเลย หลังนั้นคือติงนะหลังนั้นติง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  ปลาอย่างน้อยนี่โอ้กบกบมีกบน้ำ ปลาอย่างนี้ เนี่ยมันได้ไกลคือเห็นวะ โอ้ปลาอย่างนี้ ปลาปากอีกแล้วโอ้ปลาปากลาย นี่เลยนี่ นี่สมุนเฮากันหลายตัวแท้โอ้ยโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวเขาจะเก็บปลากันเนาะ บ่มีมือกองเนาะนี่ ห้องสิบ่ได้ขึ้นเฮือเนาะ มันพายยากในกลางคืนบ่เห็นหุ่งเนาะ สิย่างเลาะแคมเอา เบ็ดเขาคืออยู่ในตะไคร้นี่เขามีอันนึงเนาะมัน จำบ่ได้ว่าเบิ่ง มีบ่เบ็ดอยู่นี่ เออมีมี โอ้ ของยังเนาะบ่เห็น หล่อนบ่วะ เห็นแต่หอยเนาะ โอ้เชะ โอ้หมากินเหยื่อไปแล้ว หลอนเนาะ หลอนเขาจะตามใช่ไหมเนาะ หลังนี้ยังอยู่เนาะ โอ้เหมือนปลาซิวนะ หมดหลายๆปลาซิว เอาสะดุ้งมาตึกนี่ได้ขนาดนี้ หอยกันหลายหลาย ตัวนี้ก็ยามมันเรื่อยเนาะ ยามได้ประมาณ สิบกว่าลังแล้วเจ้า ยามได้ครึ่งหนึ่งเนาะไป บริขี่เรือมายามได้บ่แถวนี้วะ มีกบโดดด้วย เอาลุยน้ำเลยซะ มีตัวเปล่า โอ้ยังอยู่เนาะ แดงนี้ ยังลุยน้ำเลยครับ หลังนี้มีบ่ ยังอยู่คือเก่าเนาะ น่าจะรอบเช้าเลยถึกปลาเนี่ย หลังนี้ก็นิ่งนิ่งนิ่งหลังนี้ก็ โอ้ หล่อนบ่ ปลาซิวหลายก็ยังหล่อนเนาะ โอ้หอยกินเบิดแล้ว โอ้ตอนนี้น้ำเลิกว่ะ อย่างภาพได้บ่เฮาเนี่ย โอ้น้ำเลิกหมด ตัวนี้ขึ้นเฮืออะไรแบบนี้ โอ้ สมบูรณ์อาบน้ำใหม่มั้ง โอ้ คิดว่าน้ำบ่เลิกว่ะ โอ้ปลาคอนี่ นี่ปลาคอนี่ อืม คอน้อยเห็นบ่เนาะ เป็นอย่างทางสบายดีกว่า มีทางขึ้นพอ เออปรับกล่องตัวนี้แจ้งกว่าเนาะ อืมตัวนี้คือคันคือเกี้ยวแถววะกู ปลายังถือวะ อ๋อตัวคันจนเกี้ยว ลุดได้นี่ โอ้ เอารอรุ่นมืออื่นเศร้าซะ หลังนี้ดิ ไม่มีอะไรหลังนี้ก็ยังคือเก่า หลังนี้เดี๋ยว บ่มีอย่างหลังนี้ก็ หล่อนบ่ โอ้ยังอยู่ โอ้ปลาซิวแตกขับๆเถอะวะ คือเก่าเท่านั้นเลย หลังนี้ นี่คือหลังสุดท้ายแล้วนะ โอ้หลอนอีกแล้วนี่ก็ เอาคืนนี้เขาก็ได้ปลาไปสองตัวแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าเนาะว่าสิมีตัวหรือเปล่าเนาะ นี่ มาเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าเนาะเขาสิเลาะยามมึงว่าตอนเช้าสิถึกปลาบ่เนาะนี่ สิลงเหือแล้วมึงเลย <laughs> มีตัวอยู่บ่ตอนเช้าเนาะเมื่อคืนนี้ได้ไปสองตัวคืนนี้ ไปไปเลาะยามมึงเลย เดี๋ยวเนาะ ตอนนี้ก็เฮาสิไปยามตอนเช้าเนาะรอบตอนเช้า ว่าสิมีตัวอยู่บ่ปลานี่ พายเหือเลย บ่มีมือกล้องเนาะ ลุยคนเดียวเลย กล้องก็จำหน้าจำตา <laughs> เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า เห็นหน้าซัดๆเนาะบัดนี้ว่าเพิ่นว่าได้ <laughs> นี่เลย หน้าก็สีดำๆเนาะ ธรรมศาสตร์บ้านเฮา ตอนนี้เฮาคือเห็นอันเบ็ดเฮาตีเนาะแม่นมีปลาบ้างเด้อ หลังนี้เนาะ เข้าเบิ่งเลย ใส่เบ็ดไว้เบ็ดคืนเนาะเอียนสิบ่ถือบ่ คือติ่งๆมาหลังนี้เนาะ คือเหยื่อยังอยู่ โอ้โอ้นี่ ปลาดุกปลาดุกโอ้ส มัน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  มาแล้วบาดนี้ อืมว่าเลยนะใส่เบ็ดคืนนี่ต้องมีตัวแน่นอนนี่ <laughs> นี่เลยได้แล้วปลาดุก นี่ ปลาดุกนานี่เนี่ย นี่ หลังแรกเข้ากะ มาเลยเนาะ ไปเบิ่งหลังต่อไปบ้านนี้ ปลาดุกนาบ่แม่นปลาดุกพันธุ์เด้อนี่เด้อ <laughs> หลังต่อไปคือเงียบแท้นี่ ยามรอบเดียวเราคืนนี่เนาะ โอ้หลอนเนาะ หลังนี้คืออยากตีวะ หลังนี้คือตีวะ มีตัวเปล่าเนี่ย โอ้บ่มีเนาะหลอนเนาะหลังนี้ก็ สำหรับคลิปนี้เราก็ได้ปลาซ้ำนี้เนาะพอได้อยู่ได้กินเนาะปลาดุก <laughs> ปลาดุกตัวเดียวตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวเราสิทดลองเบิ่งหนองลุ่มเนาะบัดนี้หนองกลางนี่ หนองนี้อีกหนองเทิงเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปใหม่เนาะ <laughs> สบายดีเด้อบ๊ายบาย